ยังอยู่กันในเดือนแรกของปีนะคะ มินก็ยังจะมีเมนูที่ทำกินแล้วก็ทำแจกแบบง่ายๆมาฝากค่ะ แล้วขั้นตอนแรกนะคะ เราจะซอยกะหล่ำปี ซอยเป็นฝอยๆแบบนี้แล้วก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เราจะใช้กระทะหลุมๆแบบนี้นะคะ ทาด้วยน้ำมัน ทาให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะตอกไข่นกกระทาลงไป เมนูนี้เชื่อว่าหลายๆคนกินมาตั้งแต่เด็กค่ะ ทำกันหลายๆคนก็สนุกดีมีกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ยิ่งถ้าทำในวันปาร์ตี้เนี่ยก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ตอกไข่ลงในหลุม พอไข่นกกระทาสุกแล้วก็ตักพักไว้ จริงๆแล้วเพื่อนๆจะทำเป็นไข่เจียวแล้วใส่เครื่องก็ได้นะคะ สามารถใส่ไส้กรอกปูอัดหรืออะไรก็ได้ตามใจได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกัน เราจะลองด้วยกะหล่ำปีฝอยที่เราหั่นไว้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ก็หาทานได้ยากอยู่เหมือนกันนะคะ และเมนูนี้เราจะต้องกินกับซอสปรุงรสฝาเหลืองตาภูเขาทอง หรือว่าซอสเหยาะนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะโรยพริกไทย และเมนูนี้ยังสามารถกินกับซอสพริกเผ็ดน้อยตาภูเขาทองได้ด้วย รสชาติซอสพริกก็จะหวานเปรี้ยวกลมกล่อม เผ็ดน้อยๆเด็กๆสามารถกินได้ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแต่หากินได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำกินหรือทำแจกเมนูนี้ก็ดีต่อใจค่ะ